บ่อยๆ
อืม
อ่านตอนแจ้ง
อืม
อาบน้ำตอนแจ้งอบอุ่น
อืม
มื้อนี้คือคือสิหนาวคักเนาะ
สบายดีไหม
ฮะ
สบายดีปะลุง
สบายดีป่าลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณป้าคุณลุง
สวัสดีคุณป้าคุณลุง
โอ้ ข้าวมึงเอ๊ย
กวนตู้
กล้วยตู้ อา นี่
ไอ้ควายตัวมาแต่ควายตัว
อืม
ลงมานั่งลุ่มพี่
เขาไว้เฉยๆไอ้ไก่จู
กวนตู้
อันนี้แหละควายตู้น่ะนอนก้นอยู่โหดโหดอยู่
อ่า
นอน อื้ออื้อแล้วมึงนอนกลนปานควายตู้
กวนตู้เหรอ
ให้ควายตู้เราบ่ได้ควายตู้เราอ้วน
มาได้ควายตู้
นั่นแหละเขาเรียกกวนตู้เห็นบักตู้ประเทศอยู่บักตู้บ่มีเขาน่ะ
ฮะ
ให้มาควายตู้ประเทศ
เห็นอยู่
เห็น
อืมนั่นแล้ว
ควายนะ
อืม
มันสนอยู่
อืมบ่ไก่มันเด้อ
อืมเฮ็ด
เอ้า คือยิงกัน
เออนั่งดีๆบัดนี้นั่ง
แม่เอื้อยไปไสนี่น่ะ
อืมอืมที่นั่งบ่ได้
สินั่งบ่ได้แล้วของอ้วนน่ะ
แม่เอื้อย
กินหลายน่ะ
สีลาย
เป็นน้ำแข็งเล็ก
นี่ๆๆอ้วนเบิ่งปากประเทศ
เบิ่งปากปะโถ
สี <laughs> ขานะเตะเหือบซำเจียคำมันสิเข้าสกปรกโสโครก
อืมมันอุ่น มันอุ่นคักอุ่นแน่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีปะลูก
แกขี้ดังนี่จะหากเด้
หันหน้ามาดีดี
แต่
แก้วเลย
มาไว้ยานั่น
อย่ามาเล่นเด้อประเทศสิกินคือกันนะหั่นน่ะ
อืมบ่ได้ถ่ายมาสองปีสามปีสามปีนะ โอ๊ยหลายปีแล้ว
สี่ปี เป็นล้านปีแล้ว
แบบว่าเห็นของดิบก็คิดอยากโลดนะ
อืมน้ำลายแตกจวก
อืม มันแม่นโพดเราว่า
บ่แม่น มันบ่แม่นเป็นอะไรบ่
หือ
บ่แม่นเป็น
อ้วนบ่ฮะ โอ้กูสิฮากเด้อ้วนเอ้ย
แก้วแมง
อื้ออีสกปรกมึงเอ้ย
อาบน้ำแล้วก็สั่ง
ไปอาบ
ตั้งแล้วก็บ่รู้พร้อมมึงดูพู้
เอาไว้ให้สูตรเดียวหนึ่งแม่ดาวเอาไว้ให้สูตรเดียวอยู่
มึงดู
แล้วสุดเดียว
มันจะสุด
สอง
มามื้อนี้เพราะว่าขาแตก เอออยากหากเด้เขียนค่าคำสิเข้ามาอยู่มื้อแลงนี่แหละ
มานั่งนี่เว้ากับคุณลุงคุณป้าเร็ว
ไปนั่งฮะ
เออ มานั่งพี้ก็ได้ เบิ่งดู
สิว่าให้ว่าควายตู้นั่นได้
อืม
ดำขลืออยู่
บ่มีควายกับควายมัน
ง้อย
บ่อยากเป็นบ่ควายตู้นะ
อือ
คอสั้นสั้น
สิบอกให้ดู
โอ๊ย สิฮากเดะ
อีเฮ้
ขี้ดังกันนะเต็มดังโอ๊ย
อืม
งานก็แล้วทั่วบ่ดีพี่น้องเอ๋ย ลุล่วงไปด้วยดี บ่มีปัญหาหยัง
อืมอย่า โอ้
โอ้
ของปลอม
อิหยังอีกเลย
บ่เห็นมันสิหลุดของพ่อเพิ่น
เอาไปขาย
เออ สิเอาไปขาย
ไผสิซื้อ
ไปซื้อพอดีแล้วตำรวจจับว่าของปลอม
อืม
อ๋อ
เอา
จะเสื้อมาขาย
ไปถูกจับไปนอนอยู่ในคุกเพิ่นสิบ่ให้วืยๆหาพ่อหาแม่ติ
อืมเอาคำเขาไปขายของ
พอนะ
เนาะ
ปลอมอะ
หลอกเอาเงินก็ดีที่
มื้อนี้ก็ผู้มาแหน่ ผู้บ่มาแหน่ บอกก็ได้เนาะพี่น้อง อืม
กระเป๋าแม่ไผล่ะ
ก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังก็
โอ้เจ๊เจ๊ดำมันลืมฮอดอันถุงหมากแม่
อ้าว
ความว่า
อืม
เวียกหลาย
ครับ อ่า บางคนก็ยากหั้นนะเนาะ ก็เลยบ่ได้มา หากอั่นอีปุ๋ยน่ะไปบอกมันบ่
เขาติ้งบ่จักแล้วไปบอกหมวยสาวติ้งไปบอกบ่จัก
อืมอยากได้เอาไป
ปุ๋ยหั้นใด เอ้า เราละว่ามันขึ้นมาแต่ตอนใด เอาไว้เอาไว้ยังบ่ทันใช้ยังใส่ถุงไว้
ขึ้นมาพ่อใหญ่บ่สบายหั้นแหละ
อืม ตัวนี้ใส่
ข้อยล่ะกินบ่แกงเขียดน้อยน่ะเหลือสองแข็งเด้อก็สิเอา
เอามาก็
ข้างประตู
เอาโลดนะ
นั่นน่ะก็เอานะ
บ่แล้ว
มา ๆ ๆ นั่งดีดี
กินจ้าก่อน
ขอบมกขอบใจแล้วก็ขอบบุญขอบคุณเบิดทุกคนเนาะที่มา
ร่วมงาน
ร่วมงานมื้อนี้
ทุกคน
ก็บ่รู้ว่าของกินก็ถูกปากหรือบ่ถูกปากก็ ก็ยังบ่ได้ถามกันเลยแบบว่าพากันกินข้าวแล้วก็พากันแตกวึ่นเมือเบิด
อืม
อืม ยังบ่ทันเว้าทันจาอิหยังกัน คือเจ้าของเราก็เหลือก็แบ่งให้เขาเจ้าเบาะ
เขาเจ้าบ่ต้องว่าแบ่งหรอกเขาเจ้าแบ่งเอง
เออ เขาเจ้าแบ่งเอง
จะจัดการเอง
ก็
มักถั่วมักแตงเจ้าแบ่งเอา
อืม
ข้าว
ก็จัดแบบง่ายง่าย เจ๊อำมาลานาง อั่น เอาเบียร์มาสามลังว่าซั้นให้เอาลง เผื่อเขาอยากกิน ก็เอาเบียร์มาช่วย ก็เลยว่าเบียร์น่ะบ่ได้กินว่ามื้อนี้น่ะ อย่าเล่นอย่าเล่น มันสิเปื้อนนะครับ สาดสิเปียกนะ <coughs> มื้อคืนนี้ มื้อคืนนี้ก็มี อั่น อ้ายทางกรุงเทพพู้นล่ะเพิ่นฝากเงินมาสามร้อย เพิ่นช่วยงาน กับบ่าวต้า ลูกแม่ต้า บ่าวต้าน่ะฝากมาสองแสน สองแสนกีบพี่น้องเอ๋ย เลาก็สิตาสวดว่าสองแสนบาทมันบ่แม่น
บ่าวต้าคือมีเงินหลายแท้ว่าสิบ่พอ
เนาะ ขอบคุณพี่ เอ่อ ทาง อั่น กรุงเทพหลายหลายครับผมที่ช่วยงานมาสามร้อยบาทเมื่อคืนนี้เนาะ แล้วก็สลบไสลหลังจากแล้วงานก็มานอนสลบอยู่ในนี้หาก็ฟื้นขึ้นมา มาเบิ่งโมงเพราะว่าสิบโมงกว่า เอ้อ บ่แม่นเที่ยง เที่ยงกว่า จักหลับตั้งแต่ตอนใด
รถตั้งแต่ตอนจาก
ตอนไหน
ตอนตอนพ่อแล้วเราก็นอนเมือง
ฮะ
ไผ
ตอนไหน
ตอนน่ะ
หึ
ตอนใดอะ
แกหูดังเนี่ย
ตอนไหนนะ
ก็เลยเปิดโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดโทรศัพท์ขึ้นมา เห็นแต่ข้อความดีดขึ้น
อ้วนพอจะได้ตังค์อยู่แล้ว
อ่า ผูกแขน
ตาตูเลย
ขึ้นร้านใหม่นะ
ขอบคุณหลาย ๆ
เอ้า ก็สะลึงสิงหลิงก็ยังเป็นบ้านอนอยู่พี่น้องแบบ
โอ้คราวนี้ตาโตอีกแล้ว
แม่น
ตาโตอีกแล้วนะอ้วน ตาโตอีกแล้วครับ <laughs> โอ้
จากพี่สาวทาง อั่น จากพี่สาวทางอังกฤษ ทางประเทศอังกฤษ
ขอบคุณ
คนที่จ้างรถแห่ให้หั้นแหละ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ
ขอบคุณพี่หลายหลายเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายหลายที่
บ่ถิ่มบ่ปะน้อง
อ่า ที่หยัง
อังกฤษ
ใช่
ที่ให้เงินเฮงเงินหมานว่าซั้นซะเนาะ
สาธุ ให้เฮงๆมันๆ
เออ ที่ให้เงินเฮงเงินหมานแบบขึ้นร้านใหม่
ลาวคำ
ขึ้นร้านใหม่
บัดนี้
อังกฤษแจง
เพิ่นบอกว่าค้าขายร่ำรวยเด้อเพิ่นว่าห้า
ละ อังกฤษ
สาธ
พัน
คำลาวแจง
ุ ขอให้ได้กลับมาห้าร้าน
อ่า พี่ให้มาห้าพันก็ขอให้ได้คืนไปหลายหลายเท่าเนาะ ก็เงินนี่ก็สิใช้ให้เกิดประโยชน์ <laughs> ร้านก็ยังบ่ทันแล้วดอกพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าขึ้นเอามื้องามมาซื่อซื่อมื้อนี้นะ
แม่น
ขึ้นสามค่ำเดือนสอง ก็ยังสิมาเฮ็ดอยู่ เอ่อ ปูกระเบื้องในห้อง ในห้องนอนแล้วก็ห้องทางออกหั้น แล้วก็ด้านหน้าอยู่ซิงค์นี้ ฝั่งเคาน์เตอร์นี้ปูกระเบื้อง แล้วก็ฉาบ เขายังฉาบบ่ทันแล้วเดะ
อืม
แล้วก็สิเทพื้นอีกข้างหน้านี่ ก็สิได้เทอีก ที่จริงน่ะเรายังบ่ทันอยากเทซุมนี้นะ แต่ว่ามันก็จำเป็นอยู่เดะเนาะ มันยามฝนอะเนาะ
อืม
ในกรณีว่าเราบ่ได้ขายซะปีนี้นะ เนาะ ให้ ให้ฝนตกแบบ
อืม
ให้ฝนตกให้มันแจบติ ฝนตกมาใส่มันแจบ มันก็สิดีอยู่แหล้ว แต่ว่ามันจำเป็นต้องเทแล้ว เรา เรา เราสิได้ขายของแล้วเดะ
ใช่
ขอบคุณพี่หลายหลายเด้อครับเด้อที่ให้มาห้าพันก็ดีใจหลายเนาะ
ครับ
มี อ่า ผู้ใหญ่ใจดีคอยซัปพอร์ตแบบนี้ก็ดีใจ ก็บ่ได้คิดเดะว่าสิมีผู้ใดแบบมา อั่น ซัปพอร์ตเรา
คุณป้าทางกรุงเทพไปไหนแล้วคะ
ช่วย ช่วยงานเรา
ไม่สบายหรือเปล่า
คุณป้าทางกรุงเทพบ่ บ่รู้ว่าเพิ่นไปไส ปกติเพิ่นก็บ่เคยพลาดดอก จั่งใดเพิ่นอาจสิมาย้อนหลัง
เลาบ่สบายบ่จัก
เนาะ ผู้ใดอยากมาย้อนหลังก็ได้เด้อ <laughs> ยินดียินดี เก็บไว้
ใครอยากมาย้อนนะ
เงินหมาน
มาเด้อบ่ว่า
อืม เก็บเงินมานไว้
เงินเฮงเงินหมานหนึ่งห้าพันบาท
เก็บเงินบานเรียนเรียนคือบ่เอามาจากเหรียญหนอ
ยังขายของก่อนสิเอาเหรียญมาทอน
ก็ <coughs> เงินเราน่ะก็สิพอแต่ร้านนี่แหละ คือเราเว้าหั้นแหล้วค่าช่างเราก็สิได้ยืม ยืมจ่ายค่าช่าง แล้วก็ของซื้อของนี่เราก็ต้องได้ยืมนี่มาลง โอ้ ทุกคนมันก็ต้องเป็นหนี้หั้นแหละพี่น้องเนาะ
ใช่
มันเป็นไปบ่ได้ดอกว่าสิ สิบ่มีหนี้บ่มีสินน่ะ หนี้ก็บ่เป็นหยังดอกก็สิยืม
ยืมเพื่อนยืม
เอื้อยอ้ายน้องนี่แหละ เอื้อยอ้ายน้องลูกหลานเราก็สิยืมแถวนี้แหละเราก็ดาย แถวใกล้ใกล้เนี่ยยืมเงินเขาไปซะก่อน
อ้วนให้ยืมอยู่อ้วนมีให้ยืมอยู่
ให้อีพ่อยืมแหน่เด้อ อีพ่อสิซื้อของ เพราะว่าเฮ็ดแล้วแหละถ้าบ่ขายมันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องมันต้อง
เออ
ต้องขายเดะ
พ่อ
อืม
อันนี้มันยิกผมมา
อ้าว เบาะ เพราะว่าเฮ็ดแล้วแล้วก็ต้องขายเนาะ ฟ้าวขาย อืม ขายของทั่วไปหั้นล่ะ ช่างมาเฮ็ดอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าสิแล้วพี่น้องเอ๋ย น่าสิแล้วเบิด
เบ็ดเสร็จนี่
อืม แล้วก็รอบต่อไปก็สิมาเฮ็ดกำแพงนี่ ด้านนั้นด้านนี้ ก็ยังหลายอยู่ ยังหลายอันหลายแนวอยู่
จ้างเวียดมาเฮ็ดมันกำแพงนี่
อืม ก็สิจ้างไผแหละ พังเบิ่งซะก่อน
สร้างลาวบ่ค่อยไวอืดๆอาดๆ
อ้าว จักนาทีแล้ว
สิบเอ็ดสี่สิบสาม
ขอบคุณหลายหลายเบิดทุกคนที่มาในงานแล้วก็มาช่วยงาน แม่น้องอ้วนกับเสี่ยวเพิ่นก็มาตั้งแต่มื้อวานนี้
อืม อืม
หาก็เมือนี่ มื้ออื่นจั่งสิได้ไปส่งนี่นี่ก็ดาย
ไปเรียนบนเลย
บุญก็บุญบ่มีหยังเป็นตาเล่นติ
อืม
มีสไลเดอร์
บ่ได้สะออนสไลเดอร์น่ะมันกินบ่ได้
กินได้
อือ อือ
เอาเขามาจำกิน
เอาเข้ามาจ้ำกิน โอ้ยกินโลด
อืม
ห่ำเอ๊ย
งูใช่เจ้านะเก่ง เอาเงินให้เอาเนี่ยเอาเงินให้เอาล้านหนึ่ง
ไว้เฮ็ดหยัง
เอาเมื่อลิงจะเลยเด้อ
โอ้
อันนี้ช่วยเฮาพิจกฎหมาย
แม่ครัวน่ะสงสัยไปนอนเดี๋ยวนี้น่ะเบิ่งทรง
ชื่อ ปะเท
อยู่สาคร
อืม
น
แม่ครัวไปนอนสลบ
เพลีย
นางพิมพ์ใจ
เราก็เพลีย เราก็ตื่น
อีพระวะซื้อซื้อ
สิไปงานต่อพี่น้องเอ้ยไปบุญบ้านนาบ่อต่อ อืม
กินข้าวปุ้น
มันน่ะบ่มันบ้านแม่วะ
เอื้อยปทุมมากลับกรุงเทพหรือยังเนาะ
ยัง สิกลับได้จั่งใดงานดองนั่นน่ะ
เอ้า เอื้อยบ่ได้เอาข้าวปุ้นหลายบ่เนาะสิไปกินข้าวปุ้นเรือนเจ้านั่นบ่ได้เชิญเราก็ไปในบุญนี่
อืม
ไปไสนะจ้อย ไปไสโอ๊ยบ่น่าหาห้องใส่เลย
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณข้อบมกขอบใจหลายหลายเบิดทุกผู้ทุกคนที่ติดตาม
ไปแล ว สุผู้สุคน
บ่ได้ช่วยงาน บ่ได้ฝากเงินมาช่วยงานก็บ่เป็นหยังเด้อ บ่ได้ว่าเนาะ
สาธุบุญด้วยเนาะ
ก็ขอบใจหลายหลายที่เข้ามาเบิ่งคอยซัปพอร์ต
ไปไส
เนาะ
ไปแล้วสบายดี